หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สาระ วิทยาการคำนวณ เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ
คำนำ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อนวัตกรรมประกอบการจัดการเรียนรู้สารวิทยาการคำนวณ เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้จัดทำหวังว่าเนื้อหาสาระในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นี้จะให้ความรู้และเป็นประโยชน์แก่ผู้ศึกษาทุกๆท่าน
สารบัญ การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต จะต้องอาศัยเทคนิคต่างๆ ในการค้นหาข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด ซึ่งการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสำหรับสืบค้น มีเทคนิคในการสืบค้นข้อมูล ดังนี้
หนึ่ง การค้นหาโดยใช้คำสำคัญ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยพิมพ์คำที่ตรงประเด็น และตรงตามความต้องการ ลงบนเว็บไซต์ที่ให้บริการสำหรับสืบค้นข้อมูล
สอง การค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการเจาะจงชนิดของไฟล์ข้อมูลที่ต้องการ ซึ่งทำได้โดยการพิมพ์ชนิดของไฟล์ที่ต้องการ ต่อท้ายคำสำคัญที่ต้องการค้นหา บนเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล
สาม การค้นหาโดยระบุประเภทของเว็บไซต์ เป็นการค้นหาข้อมูล โดยเจาะจงเลือกเฉพาะเว็บไซต์ที่ต้องการเท่านั้น ซึ่งทำได้โดยการพิมพ์คำสำคัญที่ต้องการค้นหา แล้วตามด้วยคำว่า
Site.
เครื่องหมายทวิภาค และประเภทของเว็บไซต์ที่ต้องการ
สี่ การค้นหา โดยการใช้เครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยนำเครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์ มาใช้ในการค้นหาข้อมูล เช่น อัญประกาศ ใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการ ให้แสดงผลทุกคำในประโยค เครื่องหมายบวก ใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการ ให้ปรากฏคำเหล่านั้นบนหน้าเว็บไซต์พร้อมกัน เครื่องหมายลบ ใช้ค้นหาข้อมูล โดยระบุคำที่ไม่ต้องการ ให้ปรากฏบนเว็บไซต์ไว้หลังเครื่องหมายลบ
ห้า การค้นหาโดยการใช้ตัวดำเนินการ เป็นการค้นหาข้อมูล โดยใช้ตัวดำเนินการมาเชื่อมคำตามที่ต้องการ เช่น ตัวดำเนินการ and เป็นตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการค้นหาคำสำคัญเพิ่มขึ้น ตัวดำเนินการ or เป็นตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการให้แสดงข้อมูลใดข้อมูลหนึ่ง ที่พิมพ์คำค้นหาลงไป
การจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหา การจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหา จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงความต้องการของผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยขั้นตอนการจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหาสามารถทำได้ ดังนี้ หนึ่ง พิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ สอง เลือก การตั้งค่า สาม เลือก การค้นหาขั้นสูง สี่ กรอกข้อมูลการค้นหาที่ต้องการ
การประเมินความน่าเชื่อถือข้อมูล การประเมินความน่าเชื่อถือข้อมูล ที่ได้จากอินเทอร์เน็ตสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง พิจารณาเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ สอง มีชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลระบุไว้ สาม มีวันที่เผยแพร่และครั้งที่ปรับปรุง สี่ มีการอ้างอิงแหล่งที่มา และ ห้า บอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำ
สรุป การค้นหาข้อมูล โดยใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนจะต้องเรียนรู้เทคนิค และการจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหา เพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามความต้องการที่สุด และเมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว จะต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วย